ไล่กัน
เบิ่ง
แต่ก็เอาหา
แกะ
Vorig jaar hebben wij nog, hebben we nog, hebben we nog gehad.
หอยนางรม
Ja, die hebben we aan klant toen had je klant meegenomen. Ja, maar zo
หอยใหญ่
น่าเกลียดมากเลย
สีเละๆเดี๋ยว
สีแหล่ไม่น่ากินเลย แหวกกันทำสวย
ต้องกลับนะตรงนี้มันช้ำตรงนั้นมันแห้งเว้ย นะ ดีกันโรคดีดีกันโรคกับดีดีกันนัด
เอา
เอา
ใหญ่จริง
นะ
ไม่เราเอามาปั้มถ้าเกิดเราเอามายกครั้งนั้นน่ะน้ำมันก็ไม่ออกหรอก
เหรอ
ถ้าเรายกมาทั้งบักอะอันนี้เราออกจากบักน้ำมันอยู่ในใต้
ต้องกลับด้าน
นี่อันนี้ไม่แห้ง เนี่ย
โอ้นะโชว์โชว์โชว์ เก็บมือจะมั่งเก็บห้อยไม่แห้งเราห้อยแห้งไม่ได้ผ่านน้ำเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องจับ
สู อ๋อ บักใหญ่
กลับ
อันไหนที่มันไม่ได้ปั้ม
เนี่ย เห็นปะ
อันไหนที่มัน
น้ำยังขังเลยเออ
อันไหนที่มันไม่ได้ปั้ม
อันนี้น้ำมันขะมันไม่ไหลออก
เออ น้ำมันขัง อันไหนน้ำมันขัง
เป็นตาหยาน บักใหญ่นึง
มันกินได้
กิน กินแต่ว่าไอ้ตัดครึ่ง
เต็มตัวใหญ่เลย
เอามะนาวบีบนะ
เดี๋ยวแช่แช่น้ำแข็งเดี๋ยวมันขึ้นอีกวะ มัน
เอาแข็งแช่น้ำแข็งบีบมะนาวล้างแล้วก็แช่น้ำแข็ง
อ๋อ
เนี่ยนี่
มือฉมังค่ะมือฉมัง นักแกะมือโปร
ไม่ได้
ดูไอ้คนกวนสิไปกวนเขาอะ
เยอะไป
มาเจอกันกันหยัดอีกแล้ว
ติ่งกระดิ่งแมว
แซ่บบ่เฮ้ย
ก่อน ไม่กินพอ
อืม เพิ่นไปนวดมาหน้าใส
รักษาภาพพจน์บ่ได้นวดหนานวดแตะโตพักคอลงมา
นวดตัวใส่มา
หมาคือใส่
เพื่อนสาวก็นานๆมาเจอกันช่วงนี้ โดนเทื่อหนึ่งมาเจอกัน มาเจอกันก็บ่มีหยัง
แป้งก็บ่ได้ทาบ่คุณ
หิวไม่ควร
ไม่ทำไมอ่ะ
แกกักตัวไอ้ที่แกติดโควิด แกกักตัวแก
Is dat nou nat te maken?
ไปตรวจแล้ว
อ้าวเหมือนนั้นแหละ
สามรอบนะ สามรอบนะ
หมอ
สี่วัน
งานตับ น้ำองุ่น
น้ำผลไม้ค่ะดื่มน้ำผลไม้เยอะๆกันโควิดได้
ก็ฉันเชื่อยี่ห้อไง
ไม่เป็นไรหรอก
เห็นป้าลุงคน
เนี่ยพนักงานกินหอยนี่สุดยอดของความแซ่บเลยหอยก็ตึงๆสดๆเหมือนเจ้าของ
ถามเอ่อถามเมียเอ็มดีเอาไหม
เกิดค่ะวันนี้ลงมาจุติ จุติ
โชคดีโชคดีไปไหนนั่นน่ะโชคดี
มาเด้
น้ำองุ่น
ว้าย เพื่อนมาหาค่ะ เหมือนเลยนะ
Birthday to me Happy birthday to me
เอา
Happy birthday to me
ล้างขโมยเลย
รัก
แบบบุกนะ แต่เขาก็มีแต่สวย ไม่สวยมีแต่แบบลึก
ใช่ ยอมรับ
สวย
เพราะว่าเพราะว่าเขาโชว์ไงเขาโชว์อัปโปไงเขาโชว์ลูกแอปเปิ้ล
แล้วคนเสียตรงนี้แหละ คนนี้ หมด หน้าเจ็บ
ที่อุโดสั่งมาให้น่ะทำไมเห็นตัวเอามาตัวยังใหญ่เลย
แต่เย็น
ทำไมมาเสิร์ฟแบบเย็นๆ
เออที่เนี่ยที่เราไปกินร้านนั้นอ่ะอีทที่ว่าสวยสวยน่ะแล้วก็เย็น เหมือนกัน สำหรับเราเราว่าคาวกว่าคาวกว่าสุก คาวกว่าร้อน
ก็เหมือนตอนเขาไปกินอยู่
ชุดแรกที่ซื้อปีใหม่
แต่เจ้าของไม่เห็นนะ
อร่อยมาก
อันนี้ของฉัน อะไรนะ
วันนั้นน่ะชุดแรกที่ปีใหม่เนี่ยกินมาอย่างนี้แหละอร่อยอร่อย
อันนี้หวานหวาน หวานตรงกลาง
ไม่มีไม่
อะไรเนี่ยมาอยู่ตรงฉันเนี่ย
ไม่อร่อยแต่กินเอากินเอา
กัดไปแล้วตรงนั้นอย่าเอาไปลงตรงนั้นนะ
ไม่ได้หลงจะตัดให้ก่อน น้ำหมดหรือยัง ใจนะแต่เราเรากินแล้วชอบ
เห็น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 
เขาซื้อมาเขาก็จะซื้อมาเพราะเห็นว่าพวกบรรดาเมียชอบกิน เรานะพอ พอเขารู้ว่าไปซื้ออันนี้นะเรารีบขับผัวไปเลยนะผัวก็บ่นบ่นนะ
ผัวเราทำไมไม่เป็นใจวะ
บ่นแต่มันก็พาไป ถ้าได้นะเรามาสองโลเลย
กินจ้าแซ่บแซ่บ แซ่บ เอาไว้พอกันคลิปหน้าเนาะเนาะไว้เจอกันแล้วอืม
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า
Wissen wir
บอก
Dag.